สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
อะ นั่น เรือบินกำลังบินไปนี่นา
นั่นสินะ
อะไรนะ เสียงดีใจปนใจหายนี่ ไม่ต้องกลับไปจริงๆเหรอ บ้านเธออยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเอาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำและเขียนวิจัยมาหมดแล้วล่ะ อีกอย่างค่าเช่าบ้านก็แพงขึ้นจนยากที่จะรับมือ
ว่าไงนะ
เปล่าเปล่าฉันพูดตัวเดียวน่ะ
ฮึมต่อไปถ้าจะทำวิจัยกับฉันล่ะก็ มีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยล่ะ ก่อนอื่น ตอนเช้าจะต้องล้างพวกหุ่นยนต์วาฟเฟิลอุปกรณ์ก็ต้องจัดให้เข้าที่เหมือนเดิม ไขควงก็อยู่ส่วนไขควง สกรูก็อยู่ส่วนสกรู คงไม่ง่ายหรอกนะที่จะทำวิจัยกับคุกกี้อัจฉริยะแห่งอาณาจักรวานิลาอย่างฉัน เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย
ไม่ยากหรอก เพราะที่นี่มีกาแฟอร่อยๆด้วย